สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูศิวาพรวงเรืองโรจน์นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาทัศนศิลป์นะคะสำหรับมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือภาพพิมพ์ค่ะ ทีนี้เนี่ยนักเรียนนะคะมีพื้นฐานมาอยู่แล้วสำหรับการทำศิลปะใช่ไหมคะ ตั้งแต่อนุบาลเลยจนถึงม หก แล้ว ทีนี้เนี่ยภาพพิมพ์ค่ะ เป็นงานเนี่ยที่พัฒนาต่อมาจากงานจิตรกรรม ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของภาพพิมพ์เลย ภาพพิมพ์นะคะ เป็นรูปแบบผลงานนะคะที่มีลักษณะสองมิติงานเนี่ยค่ะจะสามารถทำซ้ำได้มากกว่าสองครั้งขึ้นไป ลักษณะงานเนี่ยจะเหมือนแม่พิมพ์ทุกประการเลย ตอนสมัยเด็กๆค่ะ ทุกคนต้องเคยทำภาพพิมพ์มาแล้วแน่ๆเลย น่าจะเป็นงานศิลปะชิ้นแรกๆเลย ก็คือนักเรียนเคยไหมคะ เอามือจุ่มสีแล้วก็ไปแปะลงบนกระดาษแบบนั้นแหละค่ะ เรียกว่าภาพพิมพ์ ต่อไปนะคะเราจะมาดูประวัติภาพพิมพ์ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยภาพพิมพ์เนี่ยค่ะมีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยถ้าเกิดสมมติว่าบางคนเคยไปดูฝาผนังถ้ำใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่าจะมีรูปมือเนี่ยแปะตามฝาผนัง นั่นแหละค่ะ อันนั้นคือต้นแบบของภาพพิมพ์ อาจจะเกิดจากการที่เป็นความบังเอิญที่มนุษย์เนี่ยค่ะมือเลอะแล้วก็เอามือไปจับฝาผนังใช่ไหมคะ ก็จะมีรอยดินเนี่ยค่ะติดอยู่บนกำแพง ภาพพิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพพิมพ์ก็จะมีองค์ประกอบหนึ่งก็คือแม่พิมพ์ สองก็คือวัสดุรองรับนั่นเอง ต่อมานะคะ ภาพพิมพ์เนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นจากชาวจีนค่ะ ชาวจีนเนี่ยจะต้องการทำหนังสือพิมพ์หนังสือนะคะก็เลยต้องการคิดค้นว่าจะทำยังไงที่จะต้องการพิมพ์หนังสือให้ได้รวดเร็ว ถ้าเกิดสมมติว่าเขียนด้วยมือนะคะ มันก็จะช้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดแม่พิมพ์ขึ้นมา ต่อมาเนี่ยค่ะ ภาพพิมพ์มีการแพร่หลายไปถึงชนชาติตะวันตก ชนชาติตะวันตกเนี่ยก็มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ประเภทของภาพพิมพ์นะคะ ก็สามารถจำแนกได้หลายประเภท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เราจะเรียนกันก็คือจำแนกตามลักษณะของแม่พิมพ์สามารถจำแนกออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง ภาพพิมพ์ผิวนูนค่ะ สอง ภาพพิมพ์ร่องลึก สาม ภาพพิมพ์พื้นราบ แล้วก็ สี่ ภาพพิมพ์ฉลุค่ะ อ่ะ อันนี้คือลักษณะของเครื่องพิมพ์ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าแต่ละประเภทเป็นยังไง ให้ดูเครื่องพิมพ์ก่อน เครื่องพิมพ์เนี่ยค่ะ ให้นักเรียนนึกถึงเครื่องบดปลาหมึก นักเรียนเคยกินปลาหมึกแห้งไหมคะ ลักษณะเป็นแบบนั้นเลย จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กเท่ากับขนาดกระดาษ เอ สี่ จนถึงขนาดใหญ่เลยค่ะ ก็คือจะมีลูกกลิ้งสำหรับบดนะคะ จะมีน้ำหนักกดแรงสูง แล้วก็จะมีแท่นสำหรับใส่กระดาษเพื่อให้กลิ้งงานเข้าไป แล้วเราก็จะหมุนเหมือนเวลาบดปลาหมึกแบบนั้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนการทำภาพพิมพ์ค่ะ ขั้นตอนการทำภาพพิมพ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเหมือนๆกัน ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งออกแบบแม่พิมพ์ค่ะ นักเรียนก็วาดภาพเลยว่านักเรียนอยากให้ภาพพิมพ์นักเรียนเป็นยังไง อันนี้จากในตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นลูกศรที่หันหน้าไปทางด้านขวา ขั้นที่สองค่ะ กลับด้านของภาพ ให้นักเรียนนึกถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนูไม่กลับด้านภาพใช่ไหมคะ ภาพเนี่ยมันก็จะออกมาตรงข้ามกับแม่พิมพ์ ยิ่งเฉพาะโดยเวลาเราทำตัวหนังสือค่ะ ตัวหนังสือก็จะกลับด้านหมดเลย แต่ทีนี้เนี่ยความพิเศษก็คือในบรรดาแม่พิมพ์ทั้งหมดสี่ประเภท จะมีแม่พิมพ์ประเภทหนึ่งก็คือแม่พิมพ์ฉลุที่ไม่ต้องกลับด้าน เดี๋ยวต่อไปจะอธิบายเพิ่มเติม สาม ร่างแบบลงบนแม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์เราเป็นอะไรเราก็ร่างลงบนสีนั้น แม่พิมพ์เป็นไม้เราก็ร่างลงบนไม้ แม่พิมพ์เป็นยางเราก็ร่างบนยาง แม่พิมพ์เป็นโลหะเราก็ร่างลงบนโลหะนั่นเองค่ะ สี่ ทำแม่พิมพ์ก็คือทำตามขั้นตอนของมันเลย แล้วก็ ห้า พิมพ์ภาพค่ะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคุณสมบัติของภาพพิมพ์คือสามารถทำซ้ำได้หลายครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพสุดท้ายเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามีตัวอย่างหลายอันอ่า ต่อไปค่ะเราจะมารู้จักภาพพิมพ์ประเภทแรกก็คือภาพพิมพ์ผิวนูน ที่เราเรียกว่าภาพพิมพ์ผิวนูนใช่ไหมคะ ก็คือเราเรียกตามลักษณะของแม่พิมพ์ เราจะพิมพ์จากบริเวณส่วนที่นูนขึ้นมา ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็แกะมันลงไปข้างล่าง หรือว่าตัดมันออก ให้เหลืออยู่ส่วนที่บริเวณเราต้องการเท่านั้นค่ะ อ่า ดูจากตัวอย่างในภาพนะคะ ในภาพเนี่ยคือตัวอักษรตัว N ใช่ไหมคะ เราต้องการตัว N เราก็แกะตรงอื่นที่ไม่ใช่ตัว N ออก แล้วเราก็พิมพ์ออกมาเพื่อให้ได้ภาพตามที่ต้องการ อ่ะภาพพิมพ์ผิวนูนประเภทแรกก็คือภาพพิมพ์แกะไม้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า wood cut เรียกว่าภาพพิมพ์แกะไม้ก็คือแม่พิมพ์มันทำมาจากไม้นั่นเองง่ายๆเลยตามนั้นเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ภาพพิมพ์ยาง ภาพพิมพ์ยางก็คือทำมาจากยาง กระเบื้องยาง หรือว่านักเรียนจะสามารถใช้ยางลบก็ได้ ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ให้นักเรียนดูภาพทางด้านซ้ายมือหรือภาพสีเหลือง ถ้าเกิดสมมุติว่าครูถามนักเรียนว่าภาพพิมพ์สีเหลืองเนี่ย เป็นภาพพิมพ์กี่สีคะ บางคนตอบว่าหนึ่งสี เพราะว่านักเรียนเห็นสีเหลืองสีเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วภาพพิมพ์ที่เห็นทางด้านซ้ายเนี่ยหรือภาพพิมพ์สีเหลืองนะคะ เป็นภาพพิมพ์แบบสองสี เวลาเราทำภาพพิมพ์นะคะ เราจะเรียกพื้นของมันเนี่ยเป็นหนึ่งสี พื้นกระดาษหรือพื้นวัสดุที่รองรับเป็นหนึ่งสี แล้วก็หนึ่งแม่พิมพ์ พิมพ์สีอะไรลงไปก็เป็นอีกหนึ่งสี ภาพทางด้านซ้ายเราเห็นสีเหลืองกับกระดาษสีขาว เพราะฉะนั้นก็เป็นสองสีเหลืองกับขาวอ่ะต่อมาค่ะ ภาพทางด้านขวามือ ทีนี้ถ้าถามว่าภาพทางด้านขวามือมีกี่สีคะ อ่ะไล่ไปเลยนะคะ ที่นักเรียนเห็นกระดาษสีขาวหนึ่งสี ภาพพิมพ์แม่พิมพ์สีดำอีกหนึ่งสี เหลืองหนึ่งสี เขียวหนึ่งสี รวมเป็นทั้งหมดสี่สีค่ะ ทีนี้เนี่ยภาพพิมพ์ยางค่ะ นักเรียนสามารถทำเองได้ที่บ้านเลย ก็คือเอายางลบมาแกะง่ายๆ แล้วก็สามารถใช้หมึกพิมพ์สำหรับที่นักเรียนพิมพ์วันที่ค่ะ ปั๊มวันที่ลงไปใช้แบบนั้นได้เลย อ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพพิมพ์ประเภทที่สอง คือภาพพิมพ์ร่องลึก เป็นภาพพิมพ์ที่ตรงข้ามกับภาพพิมพ์ประเภทแรก ประเภทแรกใช่ไหมคะ เราต้องการส่วนที่นูนเพื่อนำมาพิมพ์ แต่ว่าอันที่สองเนี่ยเราต้องการพิมพ์จากส่วนที่ลึกลงไป ถ้าเกิดนักเรียนงงให้ดูภาพตัวอย่างนะคะ ภาพตัวอย่างภาพแรกใช่ไหมคะ เราร่างภาพเสร็จแล้ว เราก็เอาลงไปร่างลงบนแม่พิมพ์ในส่วนที่สอง เราก็เอาไปขูดขีดหรือทำยังไงก็ได้ให้แม่พิมพ์เนี่ยเราเกิดเป็นร่อง อ่ะแล้วภาพที่สามเรากลิ้งสีลงไปเลยค่ะพอกลิ้งสีลงไปเสร็จแล้วปุ๊บ ภาพที่สี่เราเช็ดสีออกงงใช่ไหมคะว่าเราจะพิมพ์ยังไงก็คือเราเช็ดบริเวณที่สีติดอยู่ข้างนอกเนี่ยออกหมดเลยให้เหลือเฉพาะที่อยู่ในร่องเท่านั้นห้าเราเอานำไปพิมพ์ค่ะหกเนี่ยค่ะเราก็จะได้ภาพพิมพ์ออกมาเหมือนกับต้นแบบแม่พิมพ์ภาพพิมพ์ชนิดนี้นะคะเรานิยมใช้แผ่นโลหะแผ่นทองแดงนะคะในการนำมาพิมพ์ อ่ะและอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอันต่อไปค่ะ อันนี้ภาพพิมพ์โลหะนะคะจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงอาจจะต้องมีการนำน้ำกรดมาใช้เพื่อกัดโลหะลงไปเพื่อให้มันเป็นร่องลึกกว่าเดิมอ่ะมีการนำวานิชวานิชก็คือเหมือนน้ำยาเคลือบไม้เลยค่ะมาใช้อันนี้รู้ไว้เพิ่มเติมแล้วกันนะคะส่วนใครที่สนใจจะเรียนด้านนี้เนี่ยอาจจะได้เรียนในอนาคตนั่นแหละค่ะ ภาพพิมพ์โลหะนะคะอย่างที่ครูบอกไปก็คือเราจะนำแผ่นทองแดงเนี่ยค่ะเอามาทำให้เป็นร่องเป็นรอยใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำกรดกัดเพื่อให้มันลึกลงไปอีกแล้วก็นำมาพิมพ์ถ้าเกิดว่านักเรียนสังเกตจากแม่พิมพ์นะคะจากรูปด้านล่างขวามือเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าจะไม่มีหมึกเนี่ยติดอยู่บริเวณด้านบนเลยเพราะเราต้องการหมึกที่อยู่ในร่องเท่านั้นผลงานที่ออกมาเนี่ยก็จะได้ตามภาพด้านซ้ายมือนั่นเอง ทีนี้เนี่ยค่ะภาพพิมพ์ร่องลึกเนี่ยค่ะมีความละเอียดสูงมากทีนี้ชาวตะวันตกก็เลยเอาพัฒนางานด้านนี้ ต่อไปปัจจุบันเนี่ยค่ะเราใช้ภาพพิมพ์ประเภทนี้ในการพิมพ์ธนบัตรนั่นเอง อ่าประเภทที่สามภาพพิมพ์พื้นราบที่เราเรียกว่าภาพพิมพ์พื้นราบเราเรียกตามลักษณะของแม่พิมพ์ใช่ไหมคะแม่พิมพ์ชนิดนี้เนี่ยผิวหน้าของมันจะราบทั้งหมดเลยค่ะ อันแรกใช่ไหมคะเราขุดลงไปเพื่อให้เป็นร่องแล้วเหลือส่วนนูนไว้อันที่สองเราก็ขุดลงไปเป็นร่องเหมือนกันแล้วเราก็พิมพ์จากส่วนที่เป็นร่องส่วนอันที่สามเนี่ยค่ะ ผิวหน้าของมันจะเรียบหมดเลยเราจะใช้เทคนิคของวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยก็คือใช้หลักการของไขมันกับน้ำนักเรียนทราบหรือเปล่าคะว่าไขมันกับน้ำไม่ถูกกันก็คือนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ตรงเนี้ยมาใช้ อ่ะตอนนี้อาจจะยังงงไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดู อ่ะค่ะเดี๋ยวนักเรียนไปดูวิดีโอกัน อ่ะอันนี้ขอบคุณวิดีโอนะคะจาก Backfat ที วี ถ้าเกิดนักเรียนต้องการความรู้เพิ่มเติมนักเรียนไปดูได้ อ่ะอันนี้ก็ทบทวนเบื้องต้นนะคะว่าภาพพิมพ์มีกี่ประเภทมีประเภทอะไรบ้างก็คือมีพื้นนูนพื้นลึกพื้นราบแล้วก็พื้นฉลุอันนี้เป็นแบบพื้นราบอย่างที่บอกไปนะคะเราก็เอาแม่พิมพ์มาเสร็จแล้วเราก็ร่างภาพลงไปแล้วส่วนบริเวณภาพเนี่ยค่ะเราจะใช้ดินสอไขก็คือดินสอไขจะมีส่วนความเป็นไขมันหรือน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำเช็ดออกพอเอาน้ำเช็ดออกใช่ไหมคะส่วนที่เป็นไขมันมันก็จะไม่ออกไปทีนี้เนี่ยหมึกที่ใช้พิมพ์ค่ะจะเป็นหมึกเชื้อน้ำมันน้ำมันกับน้ำมันเจอกันมันก็จะติดกันแล้วมันก็จะพิมพ์ออกมาเป็นภาพอันนี้อธิบายคร่าวๆเนาะเออให้นักเรียนทำความเข้าใจแม่พิมพ์ชนิดนี้ค่ะหรือภาพพิมพ์ชนิดนี้เนี่ยเอาไปพัฒนาต่อออกมาพิมพ์เป็นหนังสือในปัจจุบันเดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดูในลำดับต่อไปค่ะสามารถพิมพ์หนังสือพิมพ์โปสเตอร์พิมพ์ไวนิลได้ ดูอันต่อไปเลย ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่มีก็คือภาพพิมพ์หินค่ะเป็นภาพพิมพ์พื้นราบเหมือนกันใช้เทคนิคแบบที่เห็นในเมื่อกี้นี้เลยแต่ในปัจจุบันค่ะหินเนี่ยมันหายากใช่ไหมคะก็จะมีการใช้แผ่นอลูมิเนียมแทน ด้านซ้ายนะคะเป็นภาพภาพพิมพ์ที่ทำมาจากหินส่วนด้านขวาก็คือใช้แผ่นอลูมิเนียมแทนนั่นเอง เมื่อกี้นี้ที่ครูบอกไปค่ะว่า แม่พิมพ์ชนิดนี้หรือภาพพิมพ์ชนิดนี้ค่ะนำมาพัฒนาต่อนะคะจนสามารถมาใช้พิมพ์หนังสือเรียนพิมพ์ภาพพิมพ์โปสเตอร์ได้เราเรียกว่าภาพพิมพ์แบบ offset หรือว่า offset printing นั่นเอง อันสุดท้ายค่ะประเภทสุดท้ายเลยประเภทนี้มีความพิเศษสุดเลยก็คือภาพพิมพ์แบบฉลุอันนี้ฉลุก็คือการเจาะทะลุลงไปเลยเป็นภาพพิมพ์ชนิดเดียวที่ไม่ต้องกลับด้านภาพเราจะได้รูปแบบเดียวกับแม่พิมพ์เลย ตัวอย่างนะคะ stencil หลายๆคนอาจจะเคยทำก็คือตัดกระดาษให้เป็นร่องหรือตัดสติกเกอร์ให้เป็นร่องเสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายสีตามร่องลงไปตามนั้นเลยค่ะหรือตอนเด็กๆนักเรียนเคยมีไม้บรรทัดไหมคะที่มันจะเจาะเป็นรูๆมีวงกลมเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะนักเรียนก็ระบายแบบนั้นล่ะค่ะถือเป็นภาพพิมพ์เพราะว่าไม้บรรทัดอันนั้นก็จัดเป็นแม่พิมพ์อย่างหนึ่ง อันต่อไปค่ะภาพพิมพ์ตะแกรงไหมก็คือเราจะนำผ้ามาขึงเสร็จแล้วก็ไปผ่านกรรมวิธีต่างๆเสร็จแล้วเราก็จะปาดสีผ่านตะแกรงผ้าอันนี้เนี่ยเทคนิคและวิธีนี้นะคะนิยมนำไปใช้ในการสกรีนเสื้อสกรีนกระเป๋าที่นักเรียนใส่กันในปัจจุบันนี่แหละค่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะก็จะมาสาธิตคร่าวๆหรืออธิบายคร่าวๆในการทำภาพพิมพ์วูดคัตหรือภาพพิมพ์วูดคัตอยู่ในประเภทไหนคะภาพพิมพ์ผิวนูนในตอนแรกจำได้ไหมคะอันนี้เนี่ยนักเรียนสามารถทำเองได้ที่บ้าน ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนิดนึงวัสดุอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ความคุ้มค่าของภาพพิมพ์คืออะไรคะก็คือสามารถทำซ้ำได้หลายครั้งนักเรียนทำแม่พิมพ์หนึ่งครั้งนักเรียนสามารถพิมพ์ไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่าแม่พิมพ์นักเรียนจะพัง มาดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะอ่ะ เห็นก็ตกใจแล้วใช่ไหมคะเยอะมากอันแรกค่ะอันที่หนึ่งกระดานไม้ทีนี้เนี่ยภาพพิมพ์ผิวนูนถ้าเกิดสมมติว่าไม้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเออแรงของเราเราก็เปลี่ยนเป็นยางก็ได้เราสามารถใช้กระเบื้องยางหรือใช้ยางลบก็ได้ที่ก้อนใหญ่หน่อยหนึ่ง สอง wood cut ค่ะ wood cut คือสำหรับเอาไว้เซาะหรือเอาไว้แกะถ้าไม่มีสามารถใช้คัตเตอร์แทนได้สามกระดาษไขกระดาษไขมีลักษณะเป็นยังไงเป็นกระดาษแผ่นบางๆที่บางทีเขาเอาไว้ทำขนมนะคะที่มันจะสามารถส่องเห็นได้ทั้งสองด้าน สี่กระดาษคาร์บอนกระดาษคาร์บอนหรือว่ากระดาษที่เอาไว้เขียนใบเสร็จนั่นแหละค่ะ ห้าแป้งแป้งอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยแป้งฝุ่นแป้งทำกับข้าวแป้งทำขนมใช้ได้หมดเลยหกหมึกพิมพ์หมึกพิมพ์ในที่นี้จะเป็นหมึกเชื้อน้ำมันถ้าไม่มีใช้สีน้ำมันแทนได้ใครใช้กระเบื้องยางหรือยางในการทำแม่พิมพ์นักเรียนสามารถใช้หมึกที่สำหรับปั๊มตัวปั๊มอะค่ะแทนได้ เจ็ด ลูกกลิ้งสำหรับกลิ้งสีค่ะ ตัวลูกกลิ้งนะคะจะทำมาจากยาง แปด กระจก กระจกหรือพลาสติก อันนี้เอาไว้สำหรับการกลิ้งสีก่อนที่จะเอาไปลงแม่พิมพ์นั่นเอง ถ้านักเรียนไม่มีสามารถใช้แผ่นใสที่ทำปกรายงานเองได้ เก้า กระดาษค่ะ กระดาษเนี่ยแล้วแต่นักเรียนเลย แต่ว่ากระดาษควรจะมีขนาดใหญ่กว่าแม่พิมพ์ สุดท้ายค่ะ สิบ เกรียง ถ้าไม่มีใช้ไม้บรรทัดแทนได้ อันนี้คืออุปกรณ์คร่าวๆของการทำภาพพิมพ์วูดคัต อาจจะดูยุ่งยากแต่บางอย่างมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่ค่ะ อย่างที่บอกเมื่อนักเรียนทำแล้วมันคุ้มค่าตรงไหนคะ มันสามารถทำซ้ำได้หลายครั้ง ถ้าเกิดนักเรียนวาดภาพใช่ไหมคะ วาดเสร็จหนึ่งภาพหมดสีไปเป็นกระปุกกระปุกก็จบแล้วแค่นั้น ถ้าอยากทำซ้ำใหม่อีกก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ถ้าภาพพิมพ์เนี่ยค่ะ นักเรียนมีแม่พิมพ์แล้วนักเรียนทำซ้ำไปได้เรื่อยๆเลย อ่ะ มาดูขั้นตอนการทำค่ะ หนึ่ง ออกแบบแม่พิมพ์ อย่างที่บอกไปค่ะว่าภาพพิมพ์ ถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนเนี่ยอยากทำหลายๆสีใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องทำแม่พิมพ์หลายอัน ในขั้นแรกในขั้นพื้นฐานเอาแค่สองสีก่อน ก็คือ หนึ่ง สีกระดาษ สอง สีแม่พิมพ์ที่เราจะใช้แกะนั่นแหละค่ะ ทีนี้เวลาเราทำเราต้องออกแบบให้ชัดเจน อันนี้เราทำภาพพิมพ์ผิวนูนใช่ไหมคะ ส่วนที่เป็นสีขาวคือส่วนที่เราจะแกะออก เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นสีดำคือส่วนที่เราจะพิมพ์กำหนดให้ชัดเจน ระบายสีฝนให้ชัดเจนว่าส่วนไหนที่เราต้องการให้มันเป็นสีดำ ตรงไหนที่ต้องการให้มันเป็นสีขาว อ่ะ พอเสร็จแล้ว อันนี้นะคะ เราก็เอากระดาษไขมาลอกลายลงไป ก็คือเอากระดาษไขวางไว้ด้านบนแบบของเราเลย แล้วเราก็ลอกลายทุกเส้นที่มีลงไปบนกระดาษไข หลังจากที่ลอกลายจนเสร็จครบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สามค่ะ ขั้นตอนที่สามเราจะเอากระดาษไขไปวางลงบนแม่พิมพ์ของเรา แม่พิมพ์อันนี้เราทำวูดคัตใช่ไหมคะ แม่พิมพ์ของเราก็จะเป็นไม้ หรือถ้าใครเป็นยางก็เอาไว้วางไว้บนยางนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะทำอย่างที่บอกว่าภาพพิมพ์ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่กลับด้าน เวลาเราพิมพ์ออกมามันจะกลับด้านตรงข้ามกับต้นแบบของเราอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนดูภาพลูกศรทางด้านบน อันนั้นสมมุตินั่นคือภาพต้นแบบของเรา เวลาเราทำใช่ไหมคะ เราก็เอากระดาษไขคว่ำหน้าลง แล้วเราก็ลอกลายลงไป ซึ่งเป็นการกลับด้านแล้วนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดต้องการความคมชัด ให้นักเรียนซ้อนกระดาษคาร์บอนไว้ข้างใต้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้ภาพมันคมชัดมากยิ่งขึ้น จะได้ไม่ต้องมาเขียนซ้ำนะคะ ลงบนแม่พิมพ์ แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ แกะแม่พิมพ์เลย ก็คือเราแกะบริเวณไหนคะ แกะบริเวณสีขาวที่เราไม่ต้องการออกเหลือแต่ส่วนนูนไว้อ่ะทีนี้มีภาพต้นแบบให้ดูด้วย ภาพต้นแบบที่เราออกแบบไว้เนี่ยจะเห็นว่าหน้าเนี่ยหันหน้าไปทางด้านขวาใช่ไหมคะ ส่วนภาพพิมพ์นะคะ ส่วนแม่พิมพ์ของเราเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านซ้าย เพราะว่าเรากลับด้านแล้วเรียบร้อย อ่ะค่ะ ทีนี้อันนี้การกลิ้งสีให้เนียนค่ะ สีจะเป็นเชื้อน้ำมันใช่ไหมคะ มันจะมีความหนืด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตักสีออกมาปาดบนกระจกหรือพลาสติกนะคะ แล้วเราก็ถูมันจนกว่าเม็ดสีมันจะเนียน ให้นักเรียนเอาลูกกลิ้งนะคะ กลิ้งกับสีไปเลย กลิ้งไปเรื่อยๆ ดูให้ว่าสีเนี่ยมันเป็นเนื้อละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อสีละเอียดเรียบร้อยแล้วให้เราเอานำไปกลิ้งลงบนแม่พิมพ์ค่ะ วิธีการนะคะก็คือถูไปทั่วๆแม่พิมพ์เลย ทีนี้เนี่ยภาพพิมพ์ของเราเป็นไม้ใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยไม้มันค่อนข้างดูดเนื้อสีให้นักเรียนกลิ้งสัก สามสี่ รอบเพื่อความชัวร์ ทีนี้เนี่ยเวลากลิ้งเนี่ยถ้าเกิดว่ากลิ้งมากไปบางทีสีมันอาจจะเยิ้มออกมา แต่ถ้ากลิ้งน้อยไปมันก็จะพิมพ์ติดไม่ทั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องดูดีๆ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ คุณสมบัติของภาพพิมพ์คืออะไรคะ สามารถทำซ้ำได้หลายครั้ง ถ้ารอบแรกพิมพ์มาไม่ดี นักเรียนก็พิมพ์ซ้ำได้อีกค่ะ อ่าหลังจากกลิ้งสีเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการพิมพ์ภาพ อันนี้เป็นการพิมพ์ภาพแบบไม่มีเครื่องอ่ะเราก็จะใช้วัสดุอะไรที่มันมนๆไม่มีความคม เช่นช้อน ตูดขวดน้ำเลยค่ะ เอามาถูลงบน ภาพของเรา เวลาวาง ปกติถ้าเราทำตัวปั๊มใช่ไหมคะ เราจะนำตัวปั๊มไปปั๊มลงบนกระดาษ แต่อันนี้เนี่ยภาพพิมพ์อะค่ะ เราจะเอาแม่พิมพ์วางด้านล่าง เสร็จแล้วเอากระดาษวางด้านบน กระดาษที่เราจะใช้พิมพ์ แล้วเราก็จะใช้ ช้อนหรือตูดตูดขวดน้ำที่บอกนะคะ ฝนไปเรื่อยๆทั่วๆ อาจจะใช้เวลานิดนึง เวลาทำให้นักเรียนคอยแง้มดูว่าติดทั่วหรือยัง ไม่ใช่ว่าดึงออกมาทีเดียวเลย ถ้าเกิดสมมติว่าดึงออกมาแล้วเนี่ย เอากลับไปติดเหมือนเดิมเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงภาพเดิมแล้ว เวลาทำให้กะขนาดให้ดี ให้แม่พิมพ์กับกระดาษเนี่ยค่ะ ให้แม่พิมพ์มันอยู่ตรงกลางกระดาษพอดีเพื่อความสวยงาม ต่อไปค่ะ เราก็เอาภาพที่เราได้ไปตากไว้ ระหว่างนั้นเราก็ล้างอุปกรณ์ค่ะ การล้างอุปกรณ์จริงๆแล้วเราสามารถใช้ทินเนอร์ล้างได้เลย แต่ว่าทินเนอร์เนี่ยกลิ่นค่อนข้างแรง แล้วเกิดว่าเราทำที่โรงเรียนหรือทำที่บ้านเนี่ย มันก็อาจจะส่งกลิ่นรบกวน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้แป้งค่ะ ก็คือเอาแป้งมาโรยทั่วๆเลย เพื่อให้แป้งจับกับน้ำมันใช่ไหมคะ จับกับสีน้ำมัน พอมันจับกันแล้วมันก็จะเป็นก้อน เราก็ใช้เกรียง ถ้าไม่มีเกรียงให้ใช้ไม้บรรทัดขูดได้เลยค่ะ ขูดให้ได้มากที่สุดทั่วๆ เสร็จแล้วเราก็ใช้ เอ่อกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้ชุบน้ำมาเช็ดทำความสะอาดอีกทีนึง ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ เช่นลูกกลิ้ง หรือว่าคราบสีที่ยังติดอยู่เนี่ยก็ยังต้องใช้ทินเนอร์ล้างนะคะ ก็นำทินเนอร์มาล้าง แต่ว่าเราจะพยายามใช้ทินเนอร์ให้น้อยที่สุดเพื่อลดกลิ่นรบกวนค่ะ อ่ะ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ขั้นตอนหลังจากที่พิมพ์ภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สีน้ำมันเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างแห้งช้าติดทนนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตากเนี่ยค่ะอาจจะต้องใช้เวลาตากหลายวันกว่าจะแห้ง ก็อย่าพยายามไปจับมันนะคะ ก็ทิ้งมันไว้เลยตากไว้ บางทีอาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลย อ่ะโอเคพอเราล้างอุปกรณ์เสร็จแล้วอันนี้คือผลงานที่ได้เห็นไหมคะเราทำภาพพิมพ์แค่หนึ่งครั้งเราสามารถพิมพ์ซ้ำได้ไม่รู้จบเลยจนกว่าแม่พิมพ์เราจะพัง ทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะนักเรียนสามารถเลือกได้ว่านักเรียนอยากให้พื้นกระดาษเนี่ย ของนักเรียนเป็นสีอะไร หมึกที่ใช้พิมพ์ตอนนี้เราเป็นหมึกสีดำแล้วใช่ไหมคะนักเรียนอยากได้สีอะไรเพิ่มเติมนักเรียนก็เปลี่ยนสีกระดาษตามนั้นเลยค่ะ ทีนี้ศิลปินที่เราควรจะรู้จักนะคะศิลปินภาพพิมพ์นะคะที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยก็คือศาสตราจารย์ประหยัดพงษ์ดำนะคะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์แบบภาพพิมพ์ท่านได้ทำผลงานภาพพิมพ์ไว้หลากหลายภาพเลยถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนเนี่ย เรียนผ่านมาแล้วนักเรียนเคยได้ยินชื่ออาจารย์บ้างอาจารย์เนี่ยก็คือทำภาพพิมพ์แกะไม้หรือภาพพิมพ์วูดคัตเนี่ยแหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เรียนภาพพิมพ์ไปเพิ่มเติมนะคะก็ภาพพิมพ์นะคะมันเป็นงานที่ต่อมาจากงานจิตรกรรมซึ่งนักเรียนเนี่ยมีพื้นฐานงานจิตรกรรมกันมาอยู่แล้วทุกคนจริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะเคยทำภาพพิมพ์มาแล้วนะคะก็คืออย่างที่บอกไปเอามือไปแปะกับสีแล้วก็มาปั๊มหรือไม่ก็เอาใบไม้ไปแปะกับสีแล้วก็มาปั๊มใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่มากขึ้นไปอีกอาจจะยุ่งยากสักนิดหน่อยแต่ว่าก็ได้ผลงานสวยๆออกมาแน่นอนค่ะแล้วก็สามารถทำซ้ำได้หลายครั้งทำให้เกิดความคุ้มค่าอีกด้วยหวังว่านักเรียนจะสนุกกับบทเรียนนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน